สวัสดีครับทุกทุกท่าน เอาละครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ เลขที่ออกประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกหก นะครับ สอง หก สี่ แปด เจ็ด สอง เลขล่าง สามศูนย์ นะครับ แม่ออกตัวเก่านะครับ เอาละครับ มาชมกันเลยครับ นี่นะครับ ที่ เลขวิ่งของผมนะครับ งวดนี้โชคดีครับ เข้าทั้งสามตัวเลยครับ นี่ครับผม เข้าเลยครับผมช่วงนี้โชคดีครับ เข้าหมดเลยครับสามตัวเลยครับ นี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้ถ้าใครตามเลขวิ่ง ผมก็โอเคเข้าอยู่ครับ ต่อไปนะครับเป็นเลขของปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ นี่ครับ เลขปฏิทินหลวงปู่สวงนะครับ ก็เข้า เลขท้ายครับผม นี่ครับสามศูนย์ครับ เข้าตัวนี้ครับ ถือว่าเข้านะครับ โอเคอยู่ครับ เลขปฏิทิน แต่มันมาเยอะ ก็ให้ท่านพิจารณานะครับ นี่ครับ ถือว่าเข้าอยู่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนไอ้ที่ไม่เข้าเลยนี่ก็แม่สามตัวตรงๆเนี่ยแหละครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ สมุทนาครับ โอ้โห ไม่โดนสักตัวเลยครับ ผิดครับ ผมก็พยายาม จะหา ให้ท่านชมอยู่นะครับ ให้ท่านแบบดีๆ แบบแม่นๆ ก็ไม่เข้าสักทีครับสามตัวเนี่ยครับ ผิดครับ แล้วก็ส่วน หลังนี่นะครับ เลขวิ่งของแม่เบี้ยผิดนะครับ ไม่เข้าเลยครับ แต่มาเข้านี้ครับ มาเข้าสองเจ็ดตัวกลับครับ นี่ครับ ข้อนี้ครับ ก็ผมบอกประจำนะครับ ชุดนี้เข้าดีครับ แต่เราไม่รู้จะออกตัวไหนครับ ถ้าออกตามตัววิ่งไอ้ตามเลขเด่นเลขวิ่งก็พอจับจุดได้ครับ แต่แบบนี้ก็ อย่างว่าครับเนาะ ก็ยากหน่อยครับ นะครับ ก็มาดูของแม่เบี้ยต่อเลยครับนี่ครับไม่ใช่ แผ่น หลังตรวจสลากกินแบ่งนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เลขวิ่งแม่เบี้ยให้เจ็ดกับเก้านะครับ นี่นะครับ ส่วน เจ็ดกับเก้าก็มีโซนเจ็ดนะครับโซนเก้านี่นะครับ มันเป็นโซนประมาณนี้นะครับ ให้ท่านพิจารณาดูนะครับ แล้วก็เลขวิ่งประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับผม ผมก็เป็นแนวนี้แหละครับนี่ครับวันนี้ได้ชนสองตัวครับเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดมาอีกแล้วครับ จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ นี่นะครับชนเจ็ดกับหนึ่งผมตัวนี้สองตัวบนล่างนะครับผมลองตัดจากฝั่งนี้มาดูนะครับได้แค่สี่ชุดนี้ครับชุดสี่ สี่ตัวนี้นะครับลองทำดูครับตัดไม่น้อยสุดแล้วครับ ก็ทางท่านพิจารณาชมเอานะครับนี่นะครับ ส่วนเลขหลวงปู่สวงนะครับ ปฏิทินหลวงปู่สวงนี่ก็ ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม อันนี้ครับ เนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวมันเลขเลขเลขมันซึมครับอันนี้อันนี้ครับอันนี้อันนี้อันฝั่งนี้นะครับ นี่ครับมีสามมีสองมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์นะครับ ถ้าตัดสามตัดศูนย์ออก ถึงบอกแล้วก็เหลือแค่สามตัวคือสองเจ็ดแปดนะครับ แต่ยังว่าครับงวดไอ้ หวยปีนี้นะครับออกซ้ำบ่อยครับ มาตัวเดิมๆครับ ก็ให้ท่านพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ ท่านพิจารณาดู ส่วนสามตัวเนี่ยโอ้โหผมยัง ทำไม่เข้าเลยครับเนี่ย นี่ครับก็ลองท่านท่านท่านพิจารณาดูนะครับนี่นะครับ ผมนี่ครับหลักร้อยเจ็ด หลักสิบสามครับหน่วยมีห้าสองหกนะครับ ลองจับคู่ดูครับ ไม่เข้าเลยครับแต่ว่ามัน ผมก็พยายามทำอยู่นะครับ ขอให้ท่านพิจารณาดูนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ พอดี เลขผมเด่นเจ็ดนะครับชนเจ็ดกับ ของแม่เบี้ยนี่นะก็ พิจารณาดูครับก็เยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับหนึ่งก็นี่ครับ มันตัดยากเล่นยากนะครับแต่ว่าผมก็ลองทำดูได้ตัดมันได้แค่นี้สี่ตัวนะครับ ให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับถ้าถูกใจก็โอเคครับ ผมพยายาม ทำให้น้อยตัวที่สุดนะครับ เพื่อแบบว่าจะไม่ได้เพื่อเพื่อแบบ มันน้อยตัว มันซื้อง่ายๆนะครับ นี่นะครับให้ดูอย่างนี้ครับนี่ครับของผม นี้นะครับ งวดนี้ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ได้ประมาณนี้นะครับ เชิญท่านพิจารณาดูนะครับผมผิดถูกไงก็กลับขออภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ท่านก็ทุกท่านก็ไปดูของท่านอื่นบ้างนะครับไว้เป็นแนวทางหลายทางนะครับไว้ประกอบพิจารณาในการตัดสินใจนะครับ เอาละครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มีโชคมีลาภนะครับผม ก็หมั่นทำบุญ ที่เล็กน้อยทำบุญไปเรื่อยนะครับเพื่อสะสมบุญสะสมบารมีนะครับ แล้วก็ท่านในค้าขายขอให้ขายดีร่ำรวยนะครับใครรับราชการขอให้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองนะครับ ใครมีหนี้ให้หมดหนี้นะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับณมีโชคโมมีชัยพุทธมีเงินตราทามีชัยชนะยะไม่มีเสียเอหิกันตามามามา ขอให้ทุกท่านเฮงดังๆปังปังเลยนะครับสวัสดีครับโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ